สวัสดีครับพาเบิ่งไก่ครับ ที่เด็ดของผม แดงดีวะครับ ผมอยากรู้ว่ามันแดงผมสิบอกเคล็ดลับครับ นี่ครับ ชีมินแน่ นี่ครับบักตะกบครับที่เด็ดบักตะกบกับมัน กระเทียม แล้วก็นี่ครับกระเบื้องไฟฟ้า นี่ กาดทุกเช้านะครับแต่ว่ายามแลงบ่กาด สีแดงดีครับ ดะหนังด้านตีน้ำแตกครับ นี่ แดงแป๊ด แดงบ่ครับ เอ๊ะตาย